การตรวจการตั้งครรภ์มันมีด้วยกันสามวิธี และสาวๆก็สามารถตรวจการตั้งครรภ์ได้ด้วยตัวเองนะคะ เป็นวิธีที่ง่าย สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านค่ะ หนึ่งค่ะ การตรวจแบบปัสสาวะผ่าน วิธีนี้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกค่ะ ในกล่องมันจะมีแท่งสำหรับตรวจการตั้งครรภ์นะคะ ดึงแท่งนั้นออกมาจากกล่องค่ะ แล้วก็ถอดเอาฝาครอบมันออก แล้วก็ตั้ง แท่งตรวจนะคะ ให้ลูกศรมันชี้ลง หลังจากนั้นก็ปัสสาวะผ่านไอ้แท่งนั้นไปได้เลยค่ะ ก็คือเอาแท่งเนี่ยไปรอตรงที่เราปัสสาวะได้เลย ไม่มีถ้วยไม่มีอะไรให้เราลองปัสสาวะเอามาจุ่มนะคะ เอาตัวแท่งนี้แหละไปลองจากปัสสาวะที่เราฉี่ออกมาได้เลย โดยให้ปัสสาวะนะคะไหลผ่านแท่งทดสอบเนี่ยประมาณ สามสิบ วินาที แล้วหลังจากนั้นก็ตั้งทิ้งไว้ ใช้เวลารออ่านผลประมาณ สามถึงห้า นาที ไม่ควรเร็วกว่า สาม นาที แล้วก็ไม่ควรทิ้งไว้นานเกิน ห้า นาที แบบที่สองก็คือแบบหยดหรือแบบตลับ ในกล่องมันจะมีอุปกรณ์ด้วยกัน สาม ชิ้น นั่นก็คือถ้วยตวงปัสสาวะ หลอดหยดปัสสาวะ แล้วก็ตลับสำหรับตรวจปัสสาวะ วิธีก็ง่ายๆค่ะ ให้เราเนี่ยปัสสาวะลงไปในถ้วยตวงปัสสาวะ หลังจากนั้นก็เอาไอ้เจ้าหลอดเนี่ยนะคะ ที่เขาให้มาเนี่ยลงไปดูดเอาปัสสาวะขึ้นมา แล้วก็เอาไปหยดลงในตลับสำหรับตรวจการตั้งครรภ์ หยดลงไป สามถึงสี่ หยด หลังจากนั้นก็รอ ห้า นาทีเพื่ออ่านผล ไม่อ่านผลเร็วกว่า สาม นาที แล้วก็ไม่อ่านผลช้ากว่า ห้า นาที แบบที่สามก็คือแบบจุ่ม ในกล่องมันก็จะมีถ้วยตวงปัสสาวะ แล้วก็แถบสำหรับจุ่มลงไปนะคะ วิธีการก็คล้ายๆกับอันที่สองค่ะ ฉี่ลงไปในถ้วยตวงปัสสาวะ แต่อันนี้สะดวกกว่า ไม่ต้องดูดปัสสาวะมาใส่ ให้เอา แผ่นแถบเนี่ยนะคะ ที่สำหรับตรวจเนี่ย จุ่มลงไปในถ้วยตวงปัสสาวะนั้น จุ่มลงไปแล้วให้แช่ไว้นะคะ สามถึงเจ็ด วินาที หลังจากนั้นก็เอาขึ้นค่ะ เอาแถบ เอาแถบตรวจนั้นขึ้นจากถ้วยปัสสาวะ แล้วรออีก ห้า นาทีเพื่ออ่านผล เวลาเราแปลผลเราอ่านผลนะคะ ที่แถบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบแท่งแบบตลับหรือว่าแบบจุ่มนะคะ มันจะมีตัวที่เขียนว่าตัว C กับตัว T ตัว C คือ Control ตัว T คือ Test นะคะ ผลที่บอกว่าเราตั้งครรภ์ก็คือมันจะขึ้นสองขีด ขึ้นทั้งตัว T แล้วก็ตัว C ขึ้นสองขีดแบบนี้นะคะ แสดงว่าตั้งครรภ์แต่ถ้าหากว่าขึ้นขีดเดียวที่ตัว C นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้มีการตั้งครรภ์หรืออาจจะมีการตั้งครรภ์แล้วแต่ตรวจยังไม่พบ แต่ถ้าหากว่าตรวจลงไปแล้วไม่มีขีดอะไรขึ้นเลยนะคะ อาจจะหมายความว่าชุดตรวจการตั้งครรภ์นั้นเสีย หมดอายุ หรือว่าเกิดความผิดพลาดในการตรวจ ควรจะตรวจซ้ำใหม่ค่ะ และมีคำแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับสาวๆในการตรวจการตั้งครรภ์ข้อหนึ่งเลย การใช้อุปกรณ์ในการตรวจการตั้งครรภ์เนี่ยเราต้องอ่านคำแนะนำที่ข้างบรรจุภัณฑ์ให้ละเอียดให้เข้าใจ แล้วก็ทำให้ถูกวิธีตามขั้นตอนที่เขาแนะนำใช้เวลาจุ่มเท่าไหร่ จุ่มแล้วทิ้งไว้นานเท่าไหร่แล้วค่อยอ่านผล อันนี้แหละค่ะเป็นประเด็นสำคัญมากที่หลายๆคนแปลผลผิด อาจจะท้องแล้วก็แปลว่าไม่ท้อง หรือไม่ได้ท้องแล้วก็ไปแปลว่าท้อง เพราะว่าใช้ชุดตรวจไม่ถูกวิธีไม่ทำตามคำแนะนำ การตรวจการตั้งครรภ์เนี่ยแนะนำว่าควรจะตรวจอย่างน้อยสองครั้งเพื่อเป็นการ confirm ค่ะ ควรเว้นระยะในการตรวจนะคะ ห่างกันประมาณ สองถึงสาม วัน แนะนำให้ตรวจปัสสาวะแรกหลังตื่นนอนตอนเช้า ระดับฮอร์โมน เอช ซี จี จะขึ้นสูงสุด อีกประเด็นหนึ่งก็คือ เรายังไม่ได้รับประทานอาหารอะไรเข้าไป ควรตรวจก่อนรับประทานอาหารต่างๆเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการเจือปนของสารต่างๆในปัสสาวะที่อาจจะทำให้ผลการตรวจนั้นมันผิดพลาดหรือว่าคลาดเคลื่อนได้ ให้คุณตรวจการตั้งครรภ์ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง หลังที่ฉีกซองเอาอุปกรณ์ต่างๆออกมาแล้ว เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของชุดตรวจการตั้งครรภ์นะคะ เพราะถ้าหากว่าทิ้งไว้ในอากาศนานเกินไป อาจจะทำให้ประสิทธิภาพของชุดตรวจมันเปลี่ยนแปลงไปได้